สวัสดีครับทุกท่าน ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวออนไลน์นะครับ สำหรับใครที่เป็นคอหวยแล้วเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้นะครับสำหรับคอหวยตีเลขเด็ดพระอาทิตย์ทรงกลดซื้อลอตเตอรี่งวดที่ 1/6/64 นะครับ เลขเด็ดงวดนี้ครับเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับในสัปดาห์นี้ กับการเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ครับ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมครับปี 2564 ที่ผ่านมา มีรายงานการพบเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดครับ เกิดขึ้นโดยบริเวณท้องฟ้าเหนืออาคารสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์และสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งคอหวยแห่ตีเป็นเลขเด็ดครับในงวดที่ 1 มิถุนายน 2564 ที่จะถึงนี้ครับ ก่อนฉลากกินแบ่งรัฐบาลหวยไทยจะออกในวันอังคารนี้นะครับสำหรับเลขเด็ดเลขดังนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับเดี๋ยวผมนำมาบอกกันนะครับใครมีปากกามีสมุดก็นำมาจดกันนะ เลขตัวแรกนะครับ1230นะครับก็คือเวลา 12:30 น.นะครับคือเวลาที่เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ563เป็นเลขที่ตั้งอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับ563นี้นะครับแล้วก็11000นะครับ11000นะครับเป็นเลขรหัสไปรษณีย์นะครับ240564นะครับหรือว่าวันที่24เดือน5นะครับปี64เป็นวันที่เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับสำหรับตัวเลขที่ผมได้นำเสนอไปนะครับก็เอาไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกก็แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณครับแหล่งที่มาข่าวจากไทเกอร์ข่าวไทยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานคุยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ